หน้าร้าน ดี ไอ วาย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกชิ้นนะครับ
ได้
ปลาให้หนูสองไม้
เอาเพิ่มอีก
เป็นร้านขายดีนะครับร้านนี้
เอาราดเลยปลา แกงเท่าไหร่แล้วสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบร้อยสิบห้า
อันนี้ของใครของลูกของลูกค้าป่ะ
ขอลูกค้าครับผม
ของลูกค้าหมดเลย
ครับ
นี่นะขายดีมากนะขายตั้งแต่เช้ากี่โมงถึงกี่โมงนี่
บ่ายโมง
บ่ายโมง
ถึงสามทุ่ม
บ่ายโมงถึงสามทุ่ม นะครับ อ่ามีลูกค้ามารุมซื้อแบบนี้เลยนะนี่
ทุกวัน
ทุกวันเลยเนาะอืมขายดีไงเวลาช่วงเย็น
เวลานี้ โอเค
อันนี้เขียนต้องเขียนชื่อไว้ด้วย
ใช่ใช่ใช่เขาเยอะมากเลย
โอ้
สักพักขึ้นมาเต็มเต็มต้น
เนี่ยขายไม่ทันครับผมต้องเขียนชื่อไว้ ขายดีขนาด ไม่มีผู้ช่วยป่ะ
โทรไปแล้วพี่เดี๋ยวมา
อ๋อ
งั้นเอาไม่ทันหรอกคนเดียว
อืมยังไงก็ไม่ทันเนาะช่วงช่วง
เขียนเขียนเขียนชื่อให้ผมด้วยนะพี่
ช่วงเย็นเนาะ เดี๋ยวใกล้หมดแล้วเนี่ย
ตัวกระดาษว่ารอก็ได้
ไม่เกินหนึ่งทุ่มอ่ะ
มันหลงพี่มันหลงผมทำ มันหลงเดี๋ยวผมหลงพี่
อืม
วานช่วยเขียนให้หน่อย
นะฮะ ตรงนี้ก็รถพลุกพล่านนะครับผมแต่ก็ขายดีมากนะครับ ขายหน้าร้าน ดี ไอ วาย ครับผม
วางเลยวางเลยนั่นแหละ ได้ได้หายง่าย
นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะครับผม
ขายได้ของง่ายผมลงสักพักหนึ่ง
โอ้ลูกชิ้นใกล้จะหมดแล้วเมื่อเช้าเห็นเต็มตู้เลยเนาะ
เติมมีเติมครับเกือบเจ็ดร้อยไม้จ้ะ
อ๋อ
ของผมเท่าไหร่เดี๋ยว
นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งร้อยบาท
อืม ตกลงมามาไหมแม่บ้าน
มาเดี๋ยวก็มา
มาอยู่เนาะ จิ้มรสเด็ด
จิ้มมะขามจ้ะ
น้ำจิ้มฮะ
น้ำจิ้มมะขามครับผม
น้ำจิ้มมะขาม ทำเอง
ครับผม มา
นะครับลูกชิ้นร้านลูกชิ้นขายดีที่สุดนะครับผมในตัวเมืองสุรินทร์นะครับผมนี่ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย เมื่อเช้าเห็นเต็มตู้เลยตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะเลย อันนี้ตรงนี้ต้องเขียนชื่อด้วยนะนี่เดี๋ยวกลัว กลัวจะหลง เพราะขาหลงบ่อย อ่าเดี๋ยวเปิดดู ตู้ครับ ตู้มีอะไรบ้าง โอ้โหมีผัก
ปืดปืดขอไปขอไป
อืมมีผักด้วย ผักแถม เฮ้ยซื้อซื้อผักแถมลูกชิ้น
ครับผม
<laughs>
นี่เนี่ย
ต้องแขวนไว้นะครับเพราะว่า
ห้าสิบบาท
ต้องเขียนชื่อแล้วก็แขวนไว้เพราะเราลูกค้าเยอะมาก
เนาะ มันง่ายมันจะได้ไม่ยุ่งยาก ภาคภูมิ หนาวเลย
ตรงนี้ก็เสียงรถอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ ลวกไงนะบ้านไงนะวันไหนถึงวันไหนจันทร์ถึงอาทิตย์ไหม
ทุกวันเกือบทุกวัน
ทุกวันเลยเนาะ
ยกเว้น
ขายขายทุกวัน
พระจะเป็น
อืม นี่นะครับผมลูกชิ้น เจ้าขายดี ร้านที่ขายดีที่สุดในสุรินทร์เนาะ
จริงเหรอ
เอาจริง
ผมก็ว่างั้นแหละ
เออเฮ้ย
ผมไม่ได้โม
<laughs> ร้าน้ที่ขายดีที่สุดในสุรินทร์แล้วเนี่ยเนี่ยร้านเนี้ยน้ำจิ้มก็อร่อย ลูกชิ้นก็อร่อยครับผม อ่า แล้วก็มีอะไรอีก เยอะเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ชามใส่ ใส่ลูกชิ้น
ไปบ้านแล้ว
ในแม่บ้านมาแล้วปะ โอ้กำลังถ่ายอยู่พอดีเลยแม่บ้านมาแล้ว
เดี๋ยวไปทานแล้วจ้าลาแล้ว
แม่บ้านมาแล้วแม่บ้านมาช่วยแล้วเพิ่งมาใช่ไหมแม่บ้าน
ยาว
เพิ่งมาเนาะ
แป๊บนึง
ทำเสร็จก็แขวน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
เย่ได้แล้วร้อย
ลูกค้าได้แล้วนะครับผม
โอเค
เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้ดูทุกวันนะครับ ไปหลายๆร้านนะครับใครอยากดู ลูกชิ้นหรือไม่ก็อาหาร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 สดอาหารแช่แข็งนะครับผมหรือไม่ก็ กับข้าวอะไรเงี้ยนะครับผมผมก็จะถ่ายให้ดูทุกวันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้นะ น้ำจิ้มใกล้ใกล้หมดแล้วนี่นี่แกลลอนนี่ โอ้
ใช้ประมาณวันละ
อือหือ
แปดกิโล
ขายดีขนาด น้ำมันไม่ใช่น้ำมันเก่านะครับเอาน้ำมันใหม่เลยนะครับนี่ ขวด ขวดน้ำมัน
แต่คนขายเก่า
คนขายเก่าใช่ไหม ยังมีไฟอยู่
มีในทั้งหมดเนี่ยนะสองร้อยสี่สิบห้า
ของลูกค้านะครับผมของลูกค้า
ลดให้แกไป สองร้อยสี่สิบไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนนะครับมาดูลูกชิ้นนะครับ ร้านขายดี ในตัวเมืองสุรินทร์นะครับผมใจกลางเมืองสุรินทร์ ออกไปตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมทองทารินนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกไฟแดงนะครับ ช่วงเย็นนะครับวันนี้
คนตัว
อ่า
ล้ากันแล้ว ล้าเลย
เดี๋ยวมาดูต่อ
คนนั้นตัวจะไม่เคยแค่ครอบครัว
อ่า
ภาคภูมิ
อันนี้ของผมนะ
อะไรติดมา
เก็บเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ตรงนี้แหละครับ
ไปไว้นี่ก่อน
กันไว้ก่อน ครับ
ของพี่ร้านเลย
อืม
ดูด้วย
นี่ฮะมีลูกค้ามาซื้อนะฮะ
สี่สิบจ้า
อันนี้ไว้ทำอะไรกระดาษทิชชู่วางไว้
ให้ลูกค้าเช็ดมือ
อ๋อเช่น <laughs> นะฮะ อันนี้ของผมใช่ไหม
จ้ะ
อืม โอนชำระแล้วนะ
ครับผม
ชำระไปทางไหนนี่โอนไปทางไหนนี่ทางภรรยาหรือว่าทาง
ทางทางทางแฟน
เนาะทางแฟน
เดี๋ยวตอนเย็นภรรยาก็เอาหมด
พอไปถึงบ้าน พอไปถึงบ้านโอนให้หมดเลยใช่ไหม
ครับผมประมาณนั้น
เออ ดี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  ไปถึงบ้านก็โอนให้หมดเลย ใครโอนชำระก็ได้นะครับผม สแกน คิว อาร์ Code เอาได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คอยสแกน คิว อาร์ Code นะตรงนี้ครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel นะครับ
ฝากมาอุดหนุนด้วยสิโอ้โหนะ
ฮะฝากสนับสนุน
ฝากมาอุดหนุนด้วยดิ
เอาอุดหนุนนะพูดพูดเองอ่ะพูดเองมา
เออมาอุดอะไรมาที่อะไร
อ่า
ขาย
เอาก็บอกแล้วเนาะ
ก็ต้องให้มาอุดหนุนด้วยดิโอ้โห
ก็มาช่วยมาอุดหนุนไงเนี่ยตรงหน้าร้าน ดี ไอ วาย นี่ ดี ไอ วาย สุรินทร์เนี่ยเออก่อนที่จะถึง
เดี๋ยวทางเข้าตะวันแดง
โรงแรมทองธาริน ใกล้ๆตะวันแดงใช่ไหมสามแยก
อ่า
ทางออกตะวันแดงนะครับผมตรงนี้ อ่าใครมาก็ใครสนใจก็ใครอยากจะทานนะครับผมอ่าลูกชิ้นอร่อยๆนะครับผมมาที่ ชื่อร้านชื่อร้าน มีชื่อร้านไหม
ก็มาก็มีเจ้าเดียวไว้แหละละอองลูกชิ้นหมูอ่ะลูกชิ้นปิ้ง
อ๋อมีเจ้าเดียวใช่ไหม อ๋อลองลูกชิ้นปิ้งนะครับ
ลูกชิ้นหมู ของน้องได้แล้วหลัง
ลูกชิ้นทอดสิไม่ใช่ลูกชิ้นลูกชิ้นปิ้ง
จ่ายตังค์นะ
ครับผมนะไปแล้วครับผม
ละอองลูกชิ้นหมู
นะขอบคุณมากมาก
แนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย
ในร้านก๋วยเตี๋ยว
พี่สาว ร้านก๋วยเตี๋ยวละออง
อ๋อร้านก๋วยเตี๋ยวพี่สาวอยู่ตรงนั้นนะ
อ่า หน้าสหพันธ์
อ๋อแกก็เป็นลูกค้าผมอยู่แกซื้อตู้เย็นกับผมนะ
เออนั่นแหละ
ปีที่แล้วนี่แหละ อ่าโอเคครับผม อย่าอย่าลืมนะครับผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับผม อ่าชื่อชื่อชื่อร้านอะไรนะเมื่อกี้ผมลืมแล้ว
ละอองดาว
ละอองดาวเออละอองดาวโอเคถ้าเป็นร้านลูกชิ้นก็มีอยู่เจ้าเดียวนะครับด้านหน้า ดี ไอ วาย นะครับผม อ่ะโอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
ไลฟ์สด YouTube